สวัสดีครับมาแล้วกับหวยลาวพัฒนางวดวันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าหกสี่นะครับ วันนี้ก็จะมีเลขเด่นนะครับผม เด่น เด่นแปดนะครับ รอง เจ็ดนะครับ พี่น้องพี่น้อง เด่นแปดวิ่งรูดแปดสรุปคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี แปดหนึ่งนะครับ แปดสามนะครับผม แปดห้านะครับ แปดเจ็ดนะครับผม แล้วก็แปดเก้านะครับ ตัวรองรองเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดก็จะมี เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่นะครับผม เจ็ดห้านะครับ เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผมสามตัวสรุปคร่าวๆให้เหมือนเดิมนะครับสามตัวก็จะมี สามแปดหนึ่งครับ สองแปดห้านะครับผม สามเจ็ดห้านะครับ แล้วก็สองเจ็ดเก้านะครับผม วันที่ หกสี่นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆสองตัวสามตัวนะครับขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ